คุณครูออกมาท้านักเรียนโดยการเอาตะปู 14 ตัว วางบนตะปู 1 ตัวได้เอาไปเลย 500 บาท
ปู 14 ตัว วางไว้บนตะปูตัวเดียว ห้ามเหลี่ยม ทุกคนมีเวลา 10 นาทีครับ
เอาตอประตูตะปูเลยมันติดกัน
ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์ออกมาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ได้มีเพจ Facebook ครูเบล สุรศักดิ์ คำท้าว คอนเทนต์ครีเอเตอร์ให้ความรู้ในมุมวิทยาศาสตร์ เป็นครูสอนวิชา วิทยาศาสตร์ โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ปาก อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ได้ทำ challenge กับบรรดานักเรียน เพื่อทดสอบความสามารถ โดยที่ผ่านมาครูเบลได้ทำบททดสอบออกมาหลายคอนเทนต์ให้เด็กๆแล้ว ซึ่งหากนักเรียนทำได้จะได้รับรางวัลไป ซึ่งในครั้งนี้ทางครูเบลได้มีการนำเกมที่น่าสนใจมาให้เล่นอีกตามเคย โดยมีกติกาเอาตะปู 14 ตัว วางไว้บนตะปู 1 ตัว ห้ามเหลี่ยม ใครทำได้รับไปเลย 500 บาท มีเวลาให้ 10 นาที ขณะที่ครูเบลค่อนข้างมั่นใจว่าคอนเทนต์นี้ไม่มีใครได้กินเงินครูแน่นอน พร้อมท้าให้เด็กไปเรียกเพื่อนๆมาทั้งโรงเรียนเพื่อทำ challenge นี้ โดยนักเรียนหลายคนยอมรับว่ายากที่จะทำได้ ส่วนครูหัวเราะด้วยความสะใจ พร้อมบอกนักเรียนว่าถ้าใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ทำได้หมดแหละ แต่ดูเหมือนความมั่นใจของครูได้หมดไปเมื่อเด็กชายธีรพัฒน์ได้เริ่มนำตะปูมาวางเป็นฐานศูนย์ถ่วง พร้อมหยิบตะปูอีกตัว มาสลับกันคล้ายรูปทรงสามหลังคาบ้าน ก่อนนำตะปู 14 ตัว ที่กำหนดไปวางบนตะปู 1 ตัวได้สำเร็จ ด้านนักเรียนได้ตะโกนด้วยความดีใจว่ามาแป๊บเดียวได้ 500 บาทเลยเว้ย เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาชาวเน็ตและผู้ปกครองต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ